สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ สามไร่หนึ่งงานค่ะ ภายในแปลงมีบ้านหนึ่งหลัง ไฟฟ้ายังไม่ได้ถึงนะคะ ทุกท่านยังไม่ได้ดึงเข้าไปนะคะ บ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ภายในพื้นที่นะคะ นอกจากจะมีบ้านแล้วนะคะ ยังมีผลไม้ค่ะ เป็นสวนลำไย หกสิบ ต้น มะพร้าว มะม่วง ส้มโอ บ่อเลี้ยงปลา ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการซื้อไว้เป็นที่พักผ่อนอยู่อาศัย มีเพื่อนบ้านนะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่แปด ตำบลแม่ก๋า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สามไร่หนึ่งงาน บ้านหนึ่งหลัง สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ยกแปลงราคา สองล้านสองแสนบาทค่ะ อยู่ใกล้สนามบิน สามสิบ กิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอสันป่าตอง เก้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดสด สี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวเมืองลำพูน สิบ กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินพร้อมบ้านสวนในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะ add ไลน์เข้าไปก็ได้เช่นกันนะคะทุกท่าน คุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ นัดชมแปลงจริงประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อสำหรับทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ